จานเดียวโดดๆเลยเนาะ
โดดโดดเลย
โดดๆเลยมือนี่
เป็ด
ที่สายโหดอีกแล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม มือนี่ยังก่อนมือนี่ รอยเลือดมันวะเอาคือเก่า แซ่บๆคือเก่าอ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งครับผม ขอเป็นรอยเลือดว่าท่านเพิ่นว่า
จ้ะ
เน้นๆเลยว่าท่าน เอาทุกอย่างมันปะ
เอาทุกอย่าง
แท็กซี่สายโหดครับผมมาโดนๆมาจัดทีหนึ่งครับผม มือนี้ต้องจัดให้เราเต็มๆเลยแม่
จ้ะ
เอาผมลำเลยมันปะ
เต็มที่
เต็มที่เพิ่นว่า
<laughs> นี่รอยเลือด เลือด
นี่จัดไปจัด นัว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  เอา
คนมักรสจัด
โอ้โห
ขมขมเผ็ดเผ็ด
ขมขมเผ็ดเผ็ด โอเคแล้วมันวะ
นี่แหละ
ไป
สุดยอด
โอ้
ไป จัดไป
กินจานเดียวโดดๆเลยเนี่ย
จ้า อ้าวขาประจำขาประจำ
มา บาท
เน้นๆเลยเน้นๆเลย
ปาดผักนี่บ้านเจ้าเฮ็ดเองบ่ผัก
แม่ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเองปลูกเอง โอ้
มา
เอามา
ขอมาคุณแม่
เขา
ครับ
จัดไป
จัดไปอย่างเดียว อย่างเดียวก็เหลือแล้วครับ สั่งอย่างอื่นบ่ได้อีกแล้ว
โดดๆมากินได้หนึ่งครับผม
ครับโดนๆครับบ่แม่นอันนี้เด้โอ้เขาหอนๆเลยครับอุ้ยอุ้ยเลย เอาเด้ สดเลยเนาะคำแรก
แต่เพื่อเก่ากันบ่
แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า
เอาปลาดุกย่างเอาปลาดุกย่าง
ได้หาเงินทุกมื้อเป็นจังได ดีกว่าเก่าหรือว่า
ประจำเอาไว้เอาประจำที่บ้านเลย
เป็นจังได
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆคือกันเนาะ
ครับคือกันครับ
ค้าขายคือกันครับโอ้
เพราะว่า ยังไม่ได้ล้างไง
ที่ว่าดีก็บ่แม่นเนาะ
ได้มั่งบ่ได้มั่ง
เออ
คือกัน
เอาปลาดุกย่าง
เอากันพอปีพอทุกมื้อ
แท็กซี่ก็แม่ค้าเนี่ยพอๆกันเด้ผมว่า
แม่นแม่นแม่น
ตื่นเช้าคือกันล่ะ
เป็นตัววัดเศรษฐกิจตัว การค้าขายดีก็
อืม
คนมากินก็มีกำลังซื้อเนาะ
ครับ อันเล่า
คันคนขึ้นแท็กซี่ ก็หมายความว่าคนไปท่องเที่ยวแม่นบ่ คนอยากท่องเที่ยวคนมีเงินแม่นบ่ คันคนหยุดการบริโภคต่างๆมันส่อเนาะเศรษฐกิจไปในทางที่แย่
ตอนเช้าเนี่ยก็แม่ค้าก็ตื่นแต่เช้าไปซื้อของเด้
แม่นแม่น
ขากลับก็ต้องแท็กซี่คือเก่า
เป็นตัววัดเศรษฐกิจจ้ะ แต่ว่าก็ต้องกินคือเก่าแม่นบ่
กินคือเก่า
แล้วก็กินแนวเฮามักเนาะ
หมักอันไหนมันแซ่บกินแบบมีแห้งกินรวด
เออ เออ
เห็นปะ
แม่นถูกต้องครับผม กินแนวเจ้าของเคยชิน บ่ว่ากันถ้าจะกินหยังก็กินไปครับผม
อืม
กินพอได้เติมพลังชีวิตเติมพอได้คิดฮอดบ้านเฮาบ่
ครับ อันนี้ผักหยังบ่เคยเห็นได้เทื่อเลย
นะ อันนี้ไอ้นั่นตัว ไอ้เขาเอิ้นไอ้ ผักภูข้าว
บ่
ครับผมภูข้าวครับ
ปลูกคือกันบ่
ปลูกครับผมปลูกอยู่บ้าน
อืม
ส่วนมากผักพวกนี้ผมปลูกอยู่บ้าน เอามาจากไอ้หนองบัวลำภู น้องเขยเพิ่นเอามา
อืม
หลานเขยเพิ่นเอาไป
อืม
ได้สักขวดด้วยก่อน ไปสามแล้ว ครับ ไปไววันนี้ทำงานเหนื่อย เดี๋ยวเขาผู้ว่าเอาอีกเด้อ
พออยู่
มันกรอบตัวผักอันนี้คลุกข้าว กรอบ กินกับลาบปลาเขากันก็
แบบบ่
กับลาบปลาบ้านเฮาแต่มันจะมีผู้ข้าวตัวผู้กับผู้ข้าวตัวเมีย มันจะเป็นตัวผู้
อืม
อันตัวเมียน่ะโอ้โหข้าวอย่างนั้นตีขาวๆน่ะ ผมเลยที่แรกปลูกอยู่ โอ้มันกินบ่ได้เลย
อืม ใส่เลยคำใหญ่ๆ หมดบ่ล่ะ
อืม
หมดอยู่บ่
สิเบิดบ่ล่ะ อืม เอามันอิ่มเด้อ
เอาอีกวะ เอาพ่อวะ
อ๋อครับอ๋อ
เอาให้ยิ้มเอาให้ยิ้มให้มีพลังในการ ต่อสู้ชีวิต มีพลังในการไปขับแท็กซี่ต่อไป กินให้ยิ้มเลย โดดๆมาเทื่อหนึ่ง เราบ่ได้มาทุกมื้อเด้อครับผม
เป็นเดือนเนาะ เดือน
เผลอๆเดือนสองเดือน
2-3 เดือนก็มีเด้
เออ อยู่กับแบบมากครับผม เราก็ทำพี่ทำน้องผมครับผมเห็นกันแต่สมัยอยู่ร้านน้อยๆอยู่ร้านข้างล่างข้อสะพาน
สำหรับผมอะ
เดี๋ยวนี้ก็ร้านน้อยคือเก่าครับผม ร้าน
อย่าถ่ายมาฝั่งนี้นะสำหรับผมมาทุกวัน
ร้านพ่ออยคือเก่าเลย ขอให้กินแซ่บกินนัวพ่อเน้นที่การกินแซ่บกินนัว กินแล้วกินฮอดบ้านเฮา
กินแซ่บ
กินก็ คือว่า
ผู้ อื่นเห็นกินกับ แซ่บนำเด้
แม่น
อยากนำเด้ ผู้กินบ่ได้นี่ก็โอ้ อีหลี
การกินไม่ได้ก็เบิ่งเอา
ตะกี้ผมก็บ่ปานใดเด้ พอดูในคลิปแล้วกินป้า ได้แตกโป๊ะๆเลย ไปมาเลยมักแนวนี้สับ
เนี่ยบ้านเฮาเนาะ
แปลกคือกันเด้ผม
แซ่บหลายบ่
โอ้
โอ้โห เบิดอีหลีครับท่านผู้ชมครับผม
มันคือเขา
เบิดคือเก่า เอาล่ะครับผมคำสุดท้ายครับผม
ทำจำเนี่ยพอดีอย่าทำหลายกว่าในเดิมเพราะไหว
เอาว่าครับผมเอาล่ะครับผมขอบคุณ
มันแทบอยู่แต่ว่า
หลายๆครับผม
หลาย
โดนๆมากินทีนึงครับผมแท็กซี่สายโหดครับผม เอาไปสิใช้บริการแล้วก็บอกนะครับเด้อไปไกลไปไกลคนบ้านเฮาครับผม
ไปไกลไปหมดต่อว่าถือคอกันเนี่ยรถพร้อม
ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับผม